สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้ว พี่น้องมื้อนี้สาวกึ่มก็พามาอ่าบ้านเนาะบ้านสาวภูธรก็บ่เคยมาจักเทื่ออ่ารู้จักโทรหาเพิ่นใน Facebook แล้วก็เป็นรู้จักกันกับทางแม่เนาะทางอ่าอาจารย์แม่ทางอเมริกาเพิ่นโทรมาแล้วก็สาวกึ่มก็ได้มีโอกาสมาแวะแวะยามแวะทักทายเพิ่นเนาะแล้วก็สิพาไปเบิ่งเพราะว่าอ่าเดือนหน้า สิมีคนมายามเพิ่นเนาะมีอาจารย์แม่มายามเพิ่นแล้วก็มีสิไปถามเรื่องราวชีวิตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหลายอย่างที่เซากึมได้ยินผ่าน โทรร่มกันก็บ่ค่อยเข้าใจ ก็เลยอยากให้สิพาพี่น้องมาหลิ้นนำเพิ่นแล้วก็ไปติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันเลยเนาะโอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึมใจสว่างเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวกึมใจสว่างก็มีโอกาสได้มาหาสาวภูธรเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านดงพุงพี่น้องเอ้ย อ่าสิมาหาเพิ่นเกี่ยวกับเพิ่นก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ อยากต้องการความช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะสบายดีเด้อสาวภูธรโดยสบายดี
โดยสบายดี
สาวภูธรอ่า สาวภูธรอันเป็นหยังเนาะคุมื้อนี้
ซุมื้อนี้บ่สำบาย
บ่สำบายเป็นหยังเล่าให้ฟังแหน่
อั่น เจ็บในรูคอนี่แหละ ไปกวดเพิ่นว่าเป็นเส้นโป่งในรูคอ อั่น เป็นเส้นโป่งในรูคอ ไปกวดเบิ่ง
อ๋อเป็นซีนโป่งในหูคออ๋อ
โดย แล้วก็กิน อั่น นม
กินนม
โดย
กินข้าวบ่ได้
ข้าวก็บด หาก็กินได้ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละ
อืม แต่ว่ากินแต่ว่ากินแบบหยำกินนี่บ่ได้เนาะต้องใช้ชีวิตแบบบดกินเท่านั้น
บ่ โดย บดมุ่น
ต้องกิน อืม แล้วก็กินแต่นม
โดย
อ๋อ แสดงว่าแต่ละเดือนนี่คันบ่มีเงินซื้อนมนี่ก็ลำบากอยู่เนาะ
แม่น
และสาวภูธรเฮ็ดอาชีพหยังคุมื้อนี้
ไถหญ้า หญ้าก็บ่หลายปานใดเลย
ไผหญ้า ไผให้เราเบิ่งได้อยู่บ่หรือจั่งใดเราไปนำได้บ่
ได้
ปะเราไปเบิ่งสาวสาวภูธรไผหญ้าเนาะอาชีพเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นคนขี้คร้าน
โดย
เป็นคนงอตีนงอมือบ่แม่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวสิให้เพิ่นให้เพิ่นพาเฮ็ดเด้อเนาะพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะอาชีพเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นบัดจั่งใดสิว่าโอ้นั่งขี้คร้านให้แต่พี่น้องมาซอยนี่บ่แม่นเนาะเพิ่นเป็นคนแบบว่าทำมาหากินดุมั่นขยันเพียรเนาะเพิ่นสิพายหญ้าให้เราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะการดำรงชีวิตเพิ่นแต่ละมื้อหากินหาอยากจั่งใดสิพาเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นพายหญ้าเพิ่นพายหญ้าอ่าเฮ็ดอาชีพเพิ่นเนาะคุมื้อนี่ก็ยังคุมื้อนี่หั้นยังรักษาตัวเองอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แต่ว่าก็บ่มีเงินบ่
บ่
บ่มีเงินไปต่อยาบ่
โดย แม่น
ต่อยาเทื่อหนึ่งเท่าใดเนาะสาวภูธร
อื ก็อิงตามแต่ยาน้อยยาหลายเขาเจ้าเอาให้
โอ้ ยายายาหน่อยนี่กินได้จักมื้อ
ยาน้อยนี่ก็ประมาณอยู่ห้ามื้อ
ห้ามื้อ
เออ
คันคันหลายได้ซะเอื้อย
ถ้าหลายก็ประมาณสิบ
สิบมื้อ
เอออิงตามแต่เขาจัดให้
โอ้ เป็นเงินเท่าใดน่ะ
ไปตรวจไปอันจ่ายของล่าสุดนี่ก็ประมาณสามแสนปลาย
ตอนนี้ทางน้องเพิ่นกำลังสิไถหญ้าพี่น้อง
อันเท่าใดเกาะ
คือว่า
สามแสนปลาย
โอเคเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ มีความจำเป็น
เอาก้อย
เอาเอาเอาปากก็เด้อเดี๋ยวค่ะ
น้องเลยก้อยวะ
โดยโดยโดยแสเซาสิพาเบิ่งอ่าวิถีชีวิตสาวผู้ทอนเนาะเพิ่นเป็นคนดุมันขยันเพียรสู้ชีวิตได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สู้สู้สู้ได้บ่มาอยู่ดีๆเออมานั่งขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็มีความอ่าอดทนขยันเฮ็ดเวียกสู้ชีวิตนั่นซะ
ลืม
ปากกัดตีนถีบแหละภาษาชาวบ้านเฮาก็ได้เพิ่นก็เพื่อสิ ได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบก็บ่ธรรมดาเนาะให้หญ้าขาย
อาชีพเพิ่นเนาะ อาชีพเพิ่นมีแต่ว่าไถหญ้า
แม่นไผหญ้า
ไว้ ขายพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแหน่ซอยแหน่เบิ่งซอยเสากึมเฮือนกะเซพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสากึมก็เลยอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่
น้องเพิ่น
แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะอาชีพเพิ่น
ว่าอันก็คือว่าหญ้าของเพิ่นเนาะ
ผัวก็ไปรับจ้าง หับผัวเพิ่นไปรับจ้างเสียลูกติ่งเพิ่นว่าก็ได้เงินบ่หลายเพิ่นว่าอิงตามเฮ็ดเวียก ยืนได้น้อยยืนได้หลายพอยืนหลายบ่ได้ปวดขาเพิ่นว่า เฮือนสาวผู้ทอนก็มีเนาะพี่น้อง มีสวนผัก สวนผักพืชครัวปลูกกินเองเนาะใส่เองบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง แบบว่าปลอดสารพิษก็ว่าแม่น อ่าบัดนี้เพิ่นสิพาเฮาไปเบิ่งอันโอ้ต้นกระโดนบ่นี่บ่เวียงต้นหยังนี่บ่เวียง
กระโดด
กระโดนเนาะกินกับลาบบ่หรือจังใด กิน กินกับแม่เป้งบ่
กินส้มกินเมี่ยงก็ได้
อืม เสียสิพาไปเบิ่งสาวผู้ทอนเพิ่นมาเนาะเพิ่นอ่าไผหญ้าให้เบิ่งเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นก็สิได้เงินได้คำเพิ่นก็โอ้เฮ็ดปับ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 เลยพี่น้องเอ้ย
ไถหญ้า
สาวผู้ทอนเราบ่ได้เป็นคนขี้คร้านเด้อเราเป็นคนขยันหมั่นเพียรได้นี่เห็นบ่ คนสู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ คนขยัน คนสู้ชีวิตบ่ได้งอตีนงอมือนี่เพิ่นก็ มีดอกผู้ใหญ่เพิ่นอีตนสงสารเนาะ คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้เนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเลือกสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนดุเป็นคนขยันบ่อดตายซั่นซะ อืม
ว่าเพิ่นเป็นคนขยันเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้กินข้าว
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มี
อ๋อคักๆเลยพี่น้องอ๋อโธ่
เฮายังไถหญ้า
ไผหญ้าแบบนี้นี่หาเบิ่งยากเลยเนาะ ส่วนหลายบ่มีเด้อแบบนี้นะ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นคนสมัยนี้น่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็ไผหญ้าเนาะพี่น้อง
ว่าบ้านนี้ค่ะมีมีแต่ไผหญ้าในบ้าน
ไวแท้เอื้อยนี่
ทางบ้านบ่ค่อยมีแล้วนะไผหญ้า
ไผขายบ่เอ่ย
เขาไผใส่หนีเขาเขาติดหนี้เขา
โอ้
ติดหนี้แหละซะ
ไผใส่นี่
ใช้จั่งใดบ่เข้าใจเว้าให้ฟังแหน่
แบบว่าเขาไปเอาหญ้าเออไปเอาเงินเขามาก่อนนะแต่เดือนหกพู้นแหละ
เอาเงินเขามาก่อนเหรอ
โดย
แต่ยามดำนาเขาสิเอิ้นว่าหญ้าเขียวเนาะ
โดย หญ้าเขียว
อ๋อ
แม่นกันละพันกันละสองพัน
กันละสองพัน
แม่น
ไปเอามาแต่ไสอันอันนี้หญ้าเยอะนี่
อยู่ดงพู้นแหละ
โอ้ไปเอาอยู่ดงมาแล้วก็มาเฮ็ดจังซี่อีก
แม่น
เอามาตากมันยังจังซี่บ่
แม่น
โอ
เพราะว่าห้ญ้าก็คือเขาเจ้าผู้มีก็ไปซื้อเป็นล้าน เราก็ไปเล็มเอาของเขาเจ้า
อืม โอ้เจ้าน่ะไปเล็มเอา
โดย
โดยแบบอยู่ในน้ำ
โทรศัพท์ไปน่ะ
โทรศัพท์เรานี่บ่
อ๋ออยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเนาะ
โดย แล้วก็เล็มเอาก็บ่ได้หลายเพราะว่ามันรกแรงหั้นนะ
โอ
ตัวมัน้งามๆเขาเจ้าเอา
ไกลบ่เอื้อยบ่อนไปเอานี่
แม่นไกล
ใส่หยังมาแบกหาบมาบ่
บ่ใช้ใช้รถไถ
โอ้
แบบขอไปนำเขาเจ้าหั้นนะ
โดย
อืมรถไถตัวเองก็บ่ได้มีดอกเนาะ
เพื่อสิพอเป็นไผหญ้าให้เบิ่งเนาะพ่อพี่
โดย
โอ้
น้อง
ถือว่าไวแรงเนาะพี่น้อง
ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
โอ้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ยข้อยบ่ได้กินแล้ว
หน้าที่เพิ่นนะ
โดย
ข้อยบ่ได้กินดอกบะพะมีเอ้ยข้อยนั่น
ก็คือกันพี่น้อง
โดย
จับมันหนึ่งข้อยก็สิจักสิว่าจั่งใดไปจั่งใดบ่ถูกทางเลย
คือเฮานี่ก็ เพื่อสิไปได้แต่ละข้อนี่โอ้
ป๊อไวเลยพี่น้องทักปั๊บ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 
บ่ได้ง่ายเดะ
ไถของตัวเองแล้วก็ไปไถรับจ้างเขาเจ้า
อืม
พอได้เงินซื้อนม
รับจ้างนี่ไผเท่าใดเอื้อย
เดี๋ยวนี้เพิ่นจ้างหั้นไร่ละพันแล้ว
อื
ว้าเพื่อ
แต่ก่อนหั้น
ม
สิได้อันหนึ่งเนาะบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
ก้านละเจ็ดร้อย แม่น
มื้อหนึ่งได้ มื้อหนึ่งได้จักได้จักไอ้นั่น
มื้อหนึ่งบ่ ลางมื้อก็ได้อันสิบห้าก้าน
สิบห้าก้านก็สิบห้าพันกีบ
โดย
อ่ะเก้ย
สิบห้าพันกีบ
บ่จุ่มฮอดนมอันแพ็กหนึ่งเช้า
อ๋อ
โดย แพ็กหนึ่งก็ยี่สิบแปดพันเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม
หั้กอยู่บ้านเรานี่เริ่มขึ้นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
อืม
สามสิบปลายแล้ว
ก็คือผัวเอื้อยมาแต่ละมื้อก็ต้องซื้อนมมาแม่นบ่
แม่น
อืม
เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกจนมื้อ
โดยโดย
มื้อแลงเพิ่นก็มีนมมาให้เพิ่นหั้นน่ะ
โดย
ไปเสี่ยนก็พอดีได้แต่ซื้อนมหั้นแหละ
โดย เพิ่นไปไกลบ่
บ่อยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
คุมื้อนี่หั้นยังเจ็บอยู่บ่ในคอเนื้องอกในคอค่ะ
โดยโดย
บ่ ก็บ่เจ็บนะ
บ่เจ็บ
พอแต่มันผืดซื่อซื่อเวลาเรากิน
โอ้มันผืดใช้ชีวิตยากเนาะ
โดย แบบกินขนมบ่หรือว่าอิหยังมันสิผืดกลืนลงไปหั้นน่ะ
อื มเพิ่นก็ใช้ชีวิตด้วยความแบบลำบากแต่ก็สู้เนาะ
แม่นแม่น
โดย แบบว่ากลืนลงไปมันบ่ร่วงหั้นนะ
อื
แบบคือมันคาในคอ
มโดยโดย
โดย
เป็นเนื้องอกในคอพี่น้องเอ้ยแต่อีตนเพิ่นกินข้าวแทนนม
แม่น ถือว่าเป็นตาสงสาร
เอ้ยกินนมแทนข้าวพี่น้องเอ้ย
เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย พี่น้องเอ้ย
แม่นไวแป๊บเดียวสิได้ครึ่งแล้วนี่ ได้ครึ่งก้านแล้วนี่
ถือว่าบ้านนอกบ้านนาเรานี่ อั่น มุงหญ้าถือว่าคักเลยเนาะเอื้อยเนาะ อืม
เพิ่นก็เป็นคนดุมันขยันผู้หนึ่ง
พี่น้องเอ้ย อันที่ว่ามุงกระต๊อบน่ะก็เจ้าไผเองบ่
โดย แม่น
ป๊ามุงกระต๊อบเพิ่นไผเองพี่น้องผมเนี่ยผู้บนเพิ่นนั่งผู้
พู้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ประมาณสี่มื้อนี่แหละไถ
สี่มื้อ
ชี้มือแล้วว่าสุดยอดเลย
ไวอีหลีอันนี้เนาะ
แต่ว่าลางเทื่อก็อาทิตย์ละร้อยก้านก็มีแบบนี้
เอ้า
อืมคิดอร่อยก้านผู้
โดย
อ๋อ
ส
คันสมมุติว่าอันเนาะก็ไปแต่อีต้นเพิ่นอยู่หลายๆก็ยังขาดอยู่แบบหลายอย่างว่าซั่นซะยากิน คันได้เงินมาทางพี่น้องช่วยเหลือมากะซื้อนมไว้กินเนาะเอื้อยเนาะ
โดยแม่น
อืมเพิ่นก็เป็นคนดุมันขยันเพียรผู้หนึ่งเนาะเอ้ยเบิ่งปุ๊แบบเพชรเฮ็ดเลยพี่น้องปุ๊เฮ็ดไผ่หญ้าปุ๊ปั๊บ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 
ที่ผ่านมานี่เขามาแต่ผ่าตัดเนาะ เรายังไผหญ้าเลย เพราะว่า
อืม
ไผหญ้ารับจ้าง อั่น เอาเงินซื้อนม
โอ้มาแต่ผ่าตัดนะ
โดย แต่สองพันสิบเก้านะ เราผ่านมาหมดแล้วความทุกข์ยากลำบากหั้นนะโดย
โอ้โอ้ ตะกี้ผ่าตัดเพ่นแขวเนาะเลือดตำเพ่นแขวเนาะเนาะ
แข้งก็สิทบบ่ได้แบบนี้ได้
โอ
เห้ยียดไผ
เหยียดไผ่หญ้า
แม่น มัน มันเป็นครบชุดเบิดได้คันมันเป็นน่ะ
โอ้สู้ชีวิตอะไรอีหลอเนาะพี่น้องเนาะอื
โอ้ โดยโดย
คันเลือดออกในแผ่นแข้วน่ะตามแข้งขาตามคนมันก็สิออกได้แหละ
ม
แต่แข้งก็พับบ่ได้
โอ้ โดยโดยโดยอืม
อันไปผ่าตัดอัน
แผ่นแข้ว
เห็นแข้ว
โดย
อืม
แบบ โอ้ ใช้ชีวิตทรมาน
แต่แต่ก่อนนั้นเลือดมันออกบ่เอ่ย
โดย มันออก ออกตามแผ่นแข้วมันสิไข้บักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นก็ยังบุญอยู่แบบว่ายังมีชีวิตอยู่มาได้โดดปานนี้เนาะแล้วก็พระเจ้าก็ยังรักษาเนาะ
ไปผ่าตัด
แม่นถือว่าบุญหั้นแหละเอื้อยเนาะจั่งว่า
โดยแม่น
อืม
มาฮอดมื้อนี้ถือว่าผ่าตัดก็จักเทื่อก็เทื่อหนึ่ง
ประมาณเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็เทื่อที่สองที่สามก็บ่ได้ผ่าตัด
โดย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอื้อยผู้ทอนก็อยากตอนนี้เอื้อยผู้ทอนก็อยากอยากอยากได้เงินน่ะไปต่อยาเนาะบ่มีเงินว่าซั่นซะ
มันก็ โดย แม่น
บ่มีเงินไปต่อ
ไปต่อ
แพง
ยา
ยา
บ่เอื้อยไปต่อยานี่
มันก็อิงตามแบบว่าเขาจัดให้น้อยให้หลายหั้นนะ
โอ้
เอาง่ายถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งเท่าใดเนาะ
เดือนหนึ่งนี่บ่ เป็นล้านพู้นแหละเดือนหนึ่ง
เป็นล้าน
เป็นล้านหรือว่าสองพันบาทเนาะ
เป็น โดยสองพันบาทบ่าวพามี
โดย
โดย
ตอนนี้ก็บ่ได้กินยาเลย
โดย แม่น
ปะยาเพราะว่า
มันบ่มี
เพราะว่าบ่มีเงินอ๋อ
อ่ายานี่ก็คือรักษาที่อ่าลำคอเราบ่เอื้อย
โดย
โดยโดย
รักษาเนื้องอกเนาะ
บ้านเราก็เอิ้นว่าเนื้องอกเนาะ
แม่น
หรือว่าบ้านเราก็เอิ้นแบบซี้นโป่งแต่ว่าภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นเนื้องอก
เนื้องอกภาษาไทยเนื้องอกแต่ภาษาลาวเอิ้นว่าซี้นป่งแม่นซี้นป่งในคอพี่น้องเอ้ยอยู่ในคอแต่ว่าอยู่ไทยน่ะสิผ่าตัดได้อยู่ถ้าเกิดอ่าบ่แม่นถ้าถ้าว่าบ่แม่นบ่แม่นมะเร็งหั้นนะน่าจะออกได้อยู่
แม่นเนื้องอกในลำคอ โดยโดย โดยโดย
เพราะว่าเราก็บ่มีเงินแหน่ก็เลยบ่ได้ประสานเขาแหน่หั้นนะ
ก็ยากนำเงินเนาะเอื้อยเนาะ
เคยกวดบ่ว่าจักเซน
ค่าใช้จ่าย
จักเซนเอื้อย
เคยไปกวดแต่ช่วงเดียว แต่ช่วงเป็นใหม่ใหม่เนาะ มันเจ็บแรงน่ะไปแต่ช่วงเดียวนั่นล่ะ
โดย
เพิ่นว่าจักเซน
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าจักเซน
บ่รู้
เพิ่นก็มีแต่บอกว่าเส้นเลือดโป่ง
อ๋อ
เส้นโป่งในนี้พอเด้อ เพิ่นว่าบอกแต่เท่านี้ล่ะ
อืม
เพิ่นก็
ก็เพิ่นก็บ่ได้อันอันนั้นเลย
บ่ เพิ่นก็มีแต่วางยา อั่น กระเพาะให้ ร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นแหละแล้วก็พากันมา
เนาะบัด ปงในคอบัดสิวางยาดีกระเพาะเนาะ
โอ้แม่นแม่นสุดยอดเอื้อยภูธรเนี่ยเป็นคนแบบสู้ชีวิตอีหลีเหรอ
กับเพิ่นว่าว่า เส้น
โดย
อิหยังหลอด หลอดอาหารน่ะตีบ
อ๋อหลอดอาหารตีบ
อืม
แม่น
ไผหญ้าเพื่อสิได้เงินเนาะ
โดย
ไผหญ้ากับไผหนึ่งก็มีแต่พันกีบพี่น้องเอ้ยพู้น
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเราก็เอื้อยเพิ่นก็ไผหญ้าให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยถือว่าชีวิตเอื้อยเพิ่นก็สุดๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
สู้ชีวิตเด้บ่แม่นสิว่านั่งงอมืองอเท้าบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทุกอย่างสิได้เงินเนาะรับจ้างขนาดเป็นไข้เป็นหนาวผ่าตัดมาใหม่ๆก็มานั่งเฮ็ดเวียกนั่งสานหญ้านั่งไผหญ้าพี่น้อง
อืม บ่ได้อยู่บ่ได้เซาแหละ
แม่นบ่ได้อยู่ได้เซาบัดนี้อั่นคือจั่งมื้อนี้กินข้าวกับหยังเอื้อย
มื้อนี้
มื้อนี้กินข้าวยังมื้อ
มื้อนี้หา มื้อนี้หากินนมมื้อนี้บ่ได้ต้มบดมื้อนี้
กินนมแล้วอ๋อบ่ได้ต้มบดข้าว
แม่น
อ๋ออีต้นเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย สาวกึมก็มีความแบบอยากช่วยเหลือเพิ่นมื้อนี้ก็ซื้อนมให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นพอได้กินเนาะแล้วก็ มาถามทามาถามข่าวถามไทยเพิ่น แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละพี่น้องเอ้ยสาวกึมก็ อ่ายังบ่มีผู้ใหญ่ support หลายก็อยากช่วยเพิ่นหลายอยู่ตอนนี้ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ค่ะมีผู้ใหญ่ support นี่โพโธ่สิพาเราไปผ่าตัดพุ่นแหละมันเป็นจังไดเนื้องอกเอาออกบ่ได้ <laughs> อ่าเว้าพอดีลิ้นดีหัวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เครียดเนาะ บ่อยากให้ทุกคนได้เครียดทุกคนก็มีปัญหาอุปสรรคนำอ่าทุกคนนั่นแหละบ่มีไผ สมบูรณ์แบบหรือว่า perfect หรือว่าเลิศหรูเนาะเพราะว่า ผู้เพิ่นมีเงินมีคำก็เพิ่นก็อาจสิอุกใจเรื่องทางอื่นเนาะเรื่องลูกเต้าครอบครัวแต่ผู้บ่มีเงินมีคำผัดมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็มีพี่น้องเอ้ยหลายอย่างแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเราต้องคิดบวกไว้ก่อนเนาะ ในการที่จะสู้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปพี่น้องเนาะ ทั้งอ่าสาวภูธรทั้งอ่าบ่าวเวียงเองก็ดีเนาะโอ้บ่าวเวียงมาไพ่เนี่ยซอยสาวภูธรได้ไหม
อยากลองเบิ่งบาทหนึงนะ
ไว้ไว้หิมะหิมะ
เคยพายจักเทื่อ
ยอดวิวแตกต่ำๆได้นี่ซอยเหลือนี่เห็นไหม แล้วก็
สิลงไผบ่
โดยให้บ่าวเวียงลองไพ่อ่ะบ่าวเวียงแล้วก็อันนี้คือทั้งทางสาวภูธรกันเนาะขอความกรุณาเนาะถ้าผู้ใดอยากซอยเหลือเพิ่นเข้ามาแล้วก็ติดต่อทางผ่านทางอ่าช่องอ่าสาวกึมใจสว่างพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ว้า ได้วะ
เพื่อจะเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ขับลงที่เนาะ
อยากให้เพิ่นได้กินยาต่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับสุขภาพบ่ดีเป็นเนื้องอกในคอแล้วก็มีลูกสาวเนาะพี่
ขับขับจำอัน
ที่
น้องเนาะ
แม่น
กะผัวเพิ่นกะไปเฮ็ดงานอยู่แต่เงินก็บ่พอพี่น้องวันหนึ่งอะ
ได้เห็นอะไร เอาลงพื้นบ่
ได้พอส่ำใดมาซื้อนมกินก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วตอก โคกบ่ตอกโคกหญ้า
ตอกลงพี่
ไปซื้อไปซื้อไปซื้ออาหารการ
พี่บ่ เกี่ยวเกี่ยวมาพี่บ่
โดยแม่น
กินมันก็แพงพี่น้องทุกมื้อนี้เงินก็เฟ้อ
แล้วก็จับจับดึงขึ้นมา
มันก็พอได้แต่ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือพี่น้องฮู้นั่นแหละ
โดยแล้วก็ จับไว้เขา
ก็หลายอย่างก็เฮาก็มาเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นให้ความช่วยเหลือเพิ่นแล้วก็ซื้อนมให้เพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้แพ็คหนึงแล้วก็ขนม
อ๋อ เกี่ยวลงพี่
ข้าวพามีซื้อมาฝากเพิ่น
โดย
แล้วก็
เกี่ยวลงพี่
เพิ่นก็
แม่น
ผิวดำเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็มีมี
สาวกึมบ่อยากลองไพ่เบิ่งบ่หญ้านี่
โอ้ข่อยจับบ่เป็นบ่เวียง
อ๋อ
ข่อยได้ให้แต่กำลังใจเจ้าว่าหยังวะ ข่อยเห็นอันข่อยเอาคลิปเจ้าไปลงอัน ซอยเสาอันพิมพ์อันทางอันกอไม้ไผ่วิวแตกต่ำๆเด้อพี่น้อง ฝากให้กำลังใจบ่เวียง Channel แน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
เป็นน้องชายข่อยที่ว่ามาอีตนสงสารไม่ห่างนางหมายโดยเฉพาะ
เกี่ยวมาพี่เนาะ
เก่งขนาดวะถึงไหนถึงกันเพิ่นว่าซอยเพิ่นว่า
เอ อ
โอ้เป็นเลยเด้
เริ่มแล้วเริ่มนะ
อืม
มันมันก็บ่ยาก ง่ายๆ
เนาะพี่น้องเอาเอาโอเคอะอยากให้สาวผู้ทอนฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เบิ่งติดตามช่องเขาอยู่ตอนนี้ สี่พัน คนผู้ใดอยากอ่าอีต้นสงสารอยากให้เป็นสะพานบุญอยากขอความช่วยเหลือจากเพิ่นก็ให้เว้านำเพิ่นอะ
ไพ่ไพ่ละสามพันบ่จะขาย
โอ้ยไผแค่นี้เขา
อ่ะ โอเค
อืม
แล้วก็หลายๆภาคส่วนถ้าอยากช่วยเหลือสาวภูธรเนาะเป็นนมเนาะกินนมแทนข้าวพี่น้องเอ้ย อ่ะสาวกึมก็ซื้อมาให้เพิ่นกินนี่ ซื้อมาฝากเพิ่นน่ะเพราะว่าสาวกึมก็บ่จักเพิ่นกินยี่ห้อใดก็ซื้อมาฝากเพิ่นกับทีมงานนั่นแหละที่มาเยี่ยมยามเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มีหน้าตาแจ่มใสขึ้นญ้อนความหวังเนาะ
อืม
อยู่นำความหวังนั่นแหละอืมพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็เป็นคนที่ดีผู้หนึ่งเด้ ก็เป็นคนที่ว่าได้เฮ็ดบุญร่วมกันหลายๆทางที่ว่าจั่งได้มาเจอกันเนาะกับอาจารย์แม่กับสาวกึ่มกับทีมงานนี่แหละเฮาก็หวังว่าสิได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องคนใดที่ช่วยเหลืออยากอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ทักเข้ามาช่องทางช่องสาวกึ่มใจสว่างได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเราจะเป็นสะพานบุญให้แก่สาวภูธรเพิ่นก็ยังกินข้าวบ่ได้เป็นเนื้องอกในคอเนาะก็บ่ได้ผ่าเลยแม่นบ่เอื้อย
โดย โดยค่ะ
อืมบ่ได้ผ่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตอนนี้เราก็สิมีอ่าโครงการบางเทื่อก็สิเฮ็ดสิสิพาอาจารย์แม่เนาะมาเฮ็ดเรือนให้เพิ่นก็สิเป็นจั่งใดต่อไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทางสาวกึ่มใจสว่างแหน่กับทีมงานแหน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเราจะมีกำลังใจสู้ต่อไปขอพี่น้องทุกคนเด้อบ่ให้กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นเพื่อเบิ่งโฆษณาให้นะจ๊ะเพราะว่าเราก็อาศัยโฆษณาหั้นแหละเราก็เป็นช่องใหม่น้องใหม่ยังบ่มีไผเบิ่งหลายเดี๋ยวสาวกึ่มสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเรือนสาวภูธรเด้อแล้วก็อ่าสิให้ทีมงานเข้ามาสัมภาษณ์ต่อเนาะโอเคเด้อไปก่อนพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเสริมกำลังเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยเดี๋ยวสาวกึ่มสิพาสิอ่าเลาะเบิ่งเฮือนเด้อพี่น้องสิพาอ่าอาจารย์แม่เบิ่งเฮือนแต่ว่าอาจารย์แม่คือสิเคยเบิ่งเลยแหละเพราะว่าเพิ่นก็สิเบิ่งในคลิปเบาเบาแอเนาะไซบุรีเนาะ
โดย
โอเคโอเคเดี๋ยวสิพาพาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวกึ่มสิพาเลาะเบิ่งเฮือนอ่าสาวภูธรพี่น้องเอ้ยอ่าประมาณนี้แหละเฮือนเพิ่นก็ได้เซแหละลมสิพัดเสียงก็จักสิไปมื้อใดเสาก็โอ้เฮือนเงี่ยงๆเฮือนเซพี่น้องเอ้ยเสาก็กุดแล้วนี่เห็นบ่เสาเฮือนนี่กุดเลยพี่น้องเอ้ยกุดมาหลายปีแล้วเพิ่นมาแต่ก่อนเคสอื่นเขามาสัมภาษณ์นี่ก็คือทั้งห้องทั้งไห้ละจอยดำกว่านี้แต่นี่เพิ่นก็ดีขึ้นหลายเพิ่นเนาะอาจากการที่ได้รับความช่วยเหลือจากสลายช่องกินข้าวบดเอาบ่ได้อ่าบ่ได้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 กินข้าวหยำข้าวบ่ได้เด้บดเอาเพราะว่ากลืนเลยเด้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ในเฮือนเก่าเพิ่นมันเซแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีโครงการจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเพิ่นแต่เพิ่นก็ยังเงินก็ยังงบก็ยังบ่พอดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังยังบ่แล้วงบบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็เชิญเด้อพี่น้องผู้ใดมีน้ำใจอยากช่วยเหลือสาวภูธรเนาะอ่ากะติดต่อช่องทางสาวกึ่มใจสว่างได้กับทีมงานเพื่อเข้ามาเป็นสะพานบุญร่วมกันเนาะช่วยเหลือเพิ่นเนาะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยู่ร่วมโลกกันถ้าผู้ใดอ่ะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตใจเมตตาก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นเฮือนเก่าเพิ่นแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นกำลังจะเฮ็ดอ่าเฮือนเนาะปลูกเฮือนก็ปลูกกระท่อมอยู่ถ่าพี่น้องกระท่อมนี่จะเป็นกระท่อมใหม่ที่เพิ่นสิมาปลูกอยู่ถ่าซำไซเฮือนแล้วเพิ่นว่าทางอาจารย์แม่จะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็เดือนหน้าเพิ่นสิเพิ่นจะมาเพิ่นก็ให้เสากึมไปรับอยู่ประเทศไทยหั้นแหละเพิ่นก็ให้เสากึมเอารถไปรับเพิ่นว่าเสากึมก็ยินดีเนาะยินดีที่จะเป็นสะพานบุญร่วมกันให้กำลังใจเกื้อหนุนแล้วก็เบิ่งแยงซึ่งกันและกันแหละพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละสายใดก็ดีเบิดเนาะถ้าเฮาซอยเหลือกันน่ะนะพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละเสากึมก็จักสิเว้าหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสาวกึ่มใจสว่างหน่อยเด้อทุกคนคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจะได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ